การไปต่างประเทศสามารถจะแก้ปัญหาความจนสามชั่วโคตรได้
เป็นคนไทยอยากไปทำงานต่างประเทศอย่างมั่นคงบ่ผิดกฎหมายและก็ใช้ชีวิตอิสระในต่างแดน เชื่อหรือไม่ครับว่าถ้าไปยังมีวิชาชีพติดตัว นายจ้างอ้าแขนฮับ รับรองว่าชีวิตหน้าที่การงานในต่างแดนของคุณนั่นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ผมแต่งลำปางโพดครับ เป็นนักข่าวท้องถิ่นภาคเหนือ โดยที่เป็นสื่อโซเชียลมีเดียที่สามารถเข้าถึงผู้คนในยุคปัจจุบันได้เป็นจำนวนมาก ผมจึงชอบในการหาข้อมูลที่ถูกต้องเที่ยงตรงเพื่อนำมาเสนอผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้หลุดจากคราบนักข่าวเดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายมาพบกับสถานที่แห่งหนึ่งครับที่ได้ข่าวมาว่าที่นี่นั่นผลิตผู้คนที่มีคุณภาพมากมาย เพื่อก้าวออกสู่การเป็นแรงงานไทยไปทั่วโลกได้อย่างสง่างาม ที่นี่ครับมีชื่อว่าโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณัชจันทร์การันตีด้วยการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ อยู่ที่ตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายทราบข้อมูลแบบนี้แล้วนะครับด้วยวิญญาณของนักข่าวเองก็เลยอยากจะเจาะลึกถึงสถาบันแห่งนี้ เขาว่ามีดีอะหยังนะครับเขาถึงต้องเดินทางมาถึงณที่นี่
ดรนุ้ยณชจันทร์นะคะ เราเป็นเจ้าของผู้ถือใบอนุญาตโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์เป็นโรงเรียนที่สร้างมาจาก vision ที่อยากจะเป็น global mindset คำว่า global mindset หมายความว่าทั่วโลกยอมรับนะคะ ประเทศไทยอ่ะเรามีจุดที่ยุทธศาสตร์คีย์สำคัญของเราอ่ะก็คือการส่งออกคนที่ได้คุณภาพด้านการบริการนะคะ ด้านงานวิชาชีพที่ถูกต้อง โรงเรียนของเราเปิดมาแล้วประมาณ สี่ ปีนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเป็นเด็กที่มีวัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมายในการไปต่างประเทศนะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ความรู้สึกแรกที่เดินทางมาถึงศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ สัมผัสได้ถึงมาตรฐานของสถาบันการเรียนรู้ระดับสากล และก็นี่ครับทุกคนฮะ โอ้กว้างใหญ่ขนาดครับ สถานที่ที่กว้างโปร่งโล่งสบาย ติดแอร์ทุกห้อง และนี่แหละฮะ หลากหลายหลักสูตรกว่า ห้าสิบหก หลักสูตรคือทุกคนเลือกว่าจะไปสาขาไหนเรียนจบหลักสูตรแล้วก็สามารถแนบใบประกาศของสถาบันใจประกอบเอกสารวีซ่าไปต่างประเทศได้ตัวนะครับและก็หลักสูตรเด่นๆนั่นที่ได้รับความนิยมของที่นี่ก็คือหลักสูตรการทำอาหารไทย อาหารที่ขึ้นจื่ออันดับต้นๆของโลก ผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของเปิ้นนะฮะ สังเกตว่าทั้งเครื่องมือเครื่องใจนะครับจ้อนชามมีดหม้อโอ้โหฮะสะอาดสะอ้าน สมกับเป็นสถาบันการเรียนรู้ที่ได้รับมาตรฐานจริงๆเรียนอาหารไทยที่นี่ครับเพื่อเป็นใบเบิกทางไปต่างประเทศด้วยกุ๊กชั้นนำเรียกกันว่าเป็นกุ๊กชั้นครูเลยทีเดียวครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเฮียนจบมีสิทธิ์สอบผู้ประกอบการอาหารไทยระดับหนึ่งแม้เขาจะบ่มีพื้นฐานเลยก็ตามนะฮะสามารถที่จะเฮียนได้ นอกจากหลักสูตรอาหารไทยแล้วครับ นี่ครับรวมไปถึงหลักสูตรนวดไทยและสปาในหลากหลายพื้นฐาน สามารถเลือกเฮียนได้บ่ว่าจะเป็นคลาสนวดไทย นวดเท้า สวีดิช นวดหน้าหรือว่าจะนวดหินห้อน ว่ากันว่าถ้าไผนะฮะตัดสินใจบุมบัมไปทำงานสายนี้ที่ต่างประเทศ หรือว่าผ่านนายหน้าที่ชักจูงไป โอกาสที่จะมองหาความสำเร็จนั่นแทบจะบ่มีนะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเปิ่นเดี๋ยวนี้ต้องการคนที่มีความรู้และก็ทักษะผ่านการจบหลักสูตรที่ได้มาตรฐานเพียงเท่านั้นเฮียนกับศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ครับบ่ถูกลอยแพแน่นอน สร้างโอกาสไปทำงานทั่วโลก แถมยังต่อยอดลงเรือสำราญได้ตัวนะฮะ โอ้ข้อดีมากมายเลยเนาะ นอกจากหลักสูตรอาหารและก็นวดแล้วนะครับ ยังมีหลากหลายหลักสูตรที่น่าสนใจ คุณผู้ชมทางบ้านฮะ สามารถสอบถามกับโรงเรียนได้เลยนะครับ ที่นี่นั่นนะฮะยังทำหน้าที่เป็นบริษัทจัดหางานให้กับพี่น้องประชาชน ที่สนใจเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศตัวครับ
ถ้าเรายังอายุได้นะคะ แล้วก็มีความสามารถในการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะไปเจอประสบการณ์แปลกใหม่นะคะ ทั่วโลกอยากจะให้มาคุยกับเรานะคะ รวมถึงช่างที่มีความสามารถต่างๆ เพราะว่าเราเน้นคือหนึ่งถูกต้องนะคะ สองมีความต้องการจริงๆในระบบของโลกนะคะ แล้วก็ส่งคุณไปทำงานในที่ที่เขาต้องการคุณจริงๆนะคะ เราอยากจะสร้างความเป็นไปได้จริงๆให้กับคนในการที่แบบอยู่อย่างสง่างาม คนไทยอยู่อย่างสง่างามในตลาดโลก
สนใจอยากจะเฮียนทำอาหารและก็เฮียนนวดนะฮะ ซึ่งเปิ้นมีการเปิดสอนทุกเดือน ซึ่งการนวดไทยนั่นนะครับ ได้รับมาตรฐานจากกรมส่งเสริมสุขภาพตัวสามารถที่จะติดต่อทักแชทเพจไปนะฮะ โรงเรียนศูนย์การเฮียนฮู้ณัฐจันทร์ หรือจะโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก สี่ สอง สอง เจ็ด หก ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สอง แปด สี่ สี่ หก โทรไปบ่นำใจเต้าไปหันกับตาครับ ก็สามารถที่จะไปที่ศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ได้เลย ปักหมุดครับ Google Map พิมพ์คำว่าโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณัฐจันทร์ รับรองได้ว่าบ่มีหลง ทำงานต่างประเทศอย่างสบายใจ เฮียนอาหารไทย เฮียนนวด หรือหลักสูตรต่างๆ ที่มีให้เลือกกว่า ห้าสิบหก หลักสูตร ได้ที่โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณัฐจันทร์กันนะครับพี่น้องบ้านเฮา